สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบโดยตลาดทองคำมีปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีร่วงลงสู่ระดับ 1.465% นอกจากนี้นะคะยังมีแรงซื้อทองคำจากนักลงทุนก่อนเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างไรก็ดีนะคะราคาทองคำปรับตัวขึ้นในกรอบจำกัดเนื่องมาจากถูกปัจจัยกดดันจากการที่เฟดนะคะส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีหน้าด้านเงินบาทนะคะเช้านี้เคลื่อนไหวที่บริเวณ 33.58 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวลักษณะ sideway นะคะโดยมีแนวต้านแรกนะคะที่บริเวณ 1,820 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,830 ดอลลาร์ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,790 ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงบรรณทินีด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:24 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,600 บาทขายออก 28,700 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,091 บาท 48 สตางค์ขายออก 29,200 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:24 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับลดลงไป 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคากี่ครั้งนะคะและก็จะเป็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ